สบายดีเนาะมอทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้แมนจะมาเทรดด้วยงบซ้ำเหรียญเนาะเบิรงว่าจะได้กำไรบ่เนาะเทรดตามบทเหียนชี้เอาได้ซ้อนไปเมื่อกี้เนาะโอเคเด้อนนี้เนาะก็รออเดอร์เลยขายบันหนึ่งเนาะเพรด้านนี้เป็นออเดอร์ที่เฮามั่นใจว่ามันจะลงมาเป็นแดงเนาะเฮาสังเกตจากแทงเทียนก็นนะฮันเนาะกรณีที่มันเป็นแทงเทียนใหญ่เนาะแล้วมันมีการขยับลงมาด้วยนึงเมื่อกี้เนาะก็เลยอ,ออเดอร์ขายเนาะเสื่อมันว่าจะลงมาเป็นแดงได้เนาะก็เลยตามขายเนาะ เงอบซ้มเรียนเราจะเอามาออินเนาะเบิร์ว่าจะได้กำไรบ่เนาะถืงว่าเดือนนี้จะเสี่ยงเนาะเขายอมรับความเสี่ยงไรเพราะว่าเป็นเงินเย็นเงินที่เขาเทรดได้กําไรออกมาเนาะเขาก็เลยแบ่งออกซ้มเรียนไปออินเนาะถือว่าวินไปเนาะได้กําไรเนาะการที่เขาออินเนาะโบแมนว่าเขาจะเอาเงินทั้งหมดที่มีไปออินโบแมนนะทุกคนเนาะต้องเป็นเงินจานวนเล็กๆน้อยๆของเขาที่เขาสามารถสูญเสียได้เนาะจึงเอามาออินเนาะทุกคนเนาะหาเบิร์ว่าเขาจะออิน ได้กำไรบ่เนาะประมาณจากซีห้าไม้เนาะโอเคเนาะเกมเบิ้งออเดอร์ต่อไปเนาะเราจะเกมออเดอร์เนาะเราจะออินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะเบิ้งว่าจะทำกำไรหรือเปล่าโอเคมั่นใจแหงออเดอร์นี้เนาะมั่นใจแหงตามค่ายอีกไม่นึงเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ้งแทงเทียนสีเขียวเนาะมันเกิดมีไส้เทียนไปนี่ไหมคะว่ามันสามารถลงมาต่อได้เนาะไมโค่ามันสามารถเป็นแดงได้เนาะถ้าว่าเทียนเขียวเนาะมันมีไส้อยู่เทิงไมโค่า แทงขายกดลงมาหลายนอนสามารถที่จะลงมาเป็นแดงไดแนนอนอมั่นใจเนาะดีเนาะมั่นใจเสื้อมั่นว่ามันจะลงมาได้เนาะ,ะเบิรงว่า <c oughs> จะสามารถลงมาในบอติดตามเป็นกำกันเนาะถ้าว่ามันจะขึ้นเป็นเขียวไล่สั่นใดก็ตามวีสุดท้ายมันจะดีดลงมาได้เนาะโ okay, อเควินได้กําไรเนาะจากซ้ำเหรียญตัวนี้ได้ซิบเ็ดเหรียญก็ถือว่าได้กําไรเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะหายแก้มเบิรงออเดอร์ต่อไปเนาะคลิปนี้บรายแนะนำบรายสักเสืวนไผ่เนาะเพราะาเป็นคลิปที่ ค่อยเทรดตามบทเรียนที่ค่อยได้ซอนไปเมื่อกี้เนาะมีประมาณร้อยคนเนาะเมื่อกี้เนาะประมาณร้อยคนเข้ามาเฮียนน้ำค่อยเนาะค่อยได้ซอนตามนี้เลยเพราะว่าผู้ใดที่เข้าไปทันเนาะได้กําไรแน่นอนค่อยมั่นใจเนาะเกมเบิร์ออเดอร์นี่เนาะไปทั้ดเลยตามซื้อขึ้นมาหนึ่งเนาะเป็นอย่างจริงซื้อเนาะสังเกตเบิร์เนาะโซนนี้เป็นโซนที่มันเป็นแนวับเนาะทุกคนเนาะกรณีที่มันลงมาต่ำนะครับต่อให้มันลงมายาวสัมไหก็ตามเนาะวิสุทธิ์ไทยมันจะดีดกลับขึ้นเป็นเขียวเนาะ อันนี้เอิ้นว่าเป็นออเดอร์ที่เขาถนัดเนาะก็เลยตามซื้อขึ้นไปตามบทเขียนตามตำราที่เวาได้เขียนขึ้นมาเนาะตามปื้มถ้าว่าผู้ใดที่ได้อ่านเนาะมั่นใจเลยว่าสามารถสร้างกำไรได้เนาะอันนี้บ่ได้แนะนำาบได้สักส่วนเนาะเพราะว่าเขาจะเทรดให้เบ่งองาเบิ่งตัวจริงเลยอ่าวินไปงามๆเนาะอันนี้เป็นไม้ที่สามเนาะ่าไม้ที่สามเรือไม้ที่สี่เนาะบบจื่อเนาะ่าเคยมเบิ่งต่อไปเนาะเขาจะเทรดให้หดประมาณ้อยไปเหรียญเนาะเบิ่งว่าจะหดบ่อเนาะด้วยงบเพียงแต่สามยูดีทีเนาะ สาเหรียญเนานะเบิงว่าจะสร้างกําไรไปให้มดใส่ให้ติดตามเบิงเนาะหาเกียมเบิ้งเเดือต่อไปเนาะประมาณเลือกเวลาประมาณสองวีหรือว่าสามวีม่นเอาจากกดอ,ออเดอร์ในช่วงนั้นเนาะโอเคนะเนาะเกียมเลยออเด์นเนาะโอเคมั่นใจแห้งเนาะดินเนาะมันใจแห้งขายลงเลยอ่าต่อให้ตอนนี้มันให้มันขึ้นเป็นเขียวก่อนก็ได้เนาะให้มันขึ้นไปเป็นเขียวเาี้ยวสำใรก็ตามเนาะวีสุดท้ายมันจะลงมาเป็นแดงเนาะเพราะว่าเขาเบิงจากแทงเขียนเขาจะเข้าใจเลยว่ามันจะลงมาได้เนาะ เบิงไวาจะลงมาในบ่อตอนนี้ปล่อยให้มันขึ้นไปก่อนเนาะประมาณห้าวิหรือหกวิเนาะมันจะดิดลงมาได้เนาะหาเบิง์วามันจะลงมาได้บ่อตามบทเรียนเนาะเลือเวลาหกวิเริ่มลงมาเนาะเริ่มลงมาแล้วเนาะต้องลงมาได้เนาะทุกคนเนาะโอเควินอ่าได้กําไรเนาะได้กําไรจ้างงบสามเหรียญตัวนี้ได้สี่สิบสามเหรียญก็คือว่ามีกําไรสี่สิบเหรียญเนาะอันนี้คือเทคนิคที่เฮาได้สอนไปสำหรับหลายๆคนเนาะที่เขาไปเรียนท่านเนาะ น al, ่าจะได้กาไรเนาะสำหรับบทเรียนแบนเฮาบูรด้อัพลนใน u t u b e แต่ว่าเฮาจะมาเทรดไฮเบิงเนาะว่ามันจะเป็นไปตามบทเรียนที่เขาได้เขียนไว้บ่หรือว่ามันจะเป็นไปตามบทเรียนที่เฮาได้สอนบอห้ติดตามเบิ่งเนาะไอเกมเบิ่งกอเดร์ต่อไปอออินไปเลยโอเคออเดอร์นี้เนาะได้ทําการกดขายลงมาเนาะยังมั่นใจว่ามันจะลงมาไหนทึกตามกรณีที่มีไซ้เทียนยูเทิรเนาะกรณีที่มันเกิดเป็นเทียนเทียนเขียวเนาะแล้วมันมีไซ้เทียนดันเทิงไมค์คว่า แห้งขายพยายามกดลงมาประมาณ70%สารมารถที่จะลงมาปิดแงดงใดในส่วนท้ายๆเนาะตอนนี้ต้องให้มันขึ้นเขียวเง้วสำหรับเตามวิสุด้ายมันจะดิดลงมาได้เนาะอันนี้คือเทคนิคที่เราได้สอนไปเมื่อกี้เนาะเบิ่งวาจะลงมาได้บอสามสองหนึ่งโอเควินอ่าได้กําไรเนาะได้กําไรจะรง,งบสามเหรียญตัวนี้ได้แปดสิบสี่เหรียญก็เทว่าได้กาไรมาหลายสมควรนะทุกคนเนาะได้กําไรมาหลายสมควร อ g, ่าอีกประมาณหนึ่งออเดอร์เนาเราจะหยุดเดลทุกคนเนาะเราจะบอกหลายเนาะนี่คือสเตมเมนต์การเทรดเมื่อกี้เนาะอีกหนึ่งออเดอร์พอเนาะทุกคนเนาะจะบอได้ไปหลายเนาะอ่าไปทั้งหมดเลยเลยเนาะอออินไปทั้งหมดเลยอ่ามั่นใจเนาะถ้าว่าผู้ใดที่จะไม่เฮียเนาะสามารถทักมาส่วนตัวใดเนาะสอนให้เต็มที่เนาะโอเคมั่นใจแห่งออเดอร์นี้เนาะมั่นใจแห่งเซลล์เลยอ่าออเดอร์นี้เซลล์เลยขายบันดึงเนาะมั่นใจแห่งออเดอร์นี้เป็นออเดอร์สุดท้ายเนาะเป็นออเดอร์สุดท้ายเซอร์มันว่าจะลงมาได้เนาะ สำหรับการเทรดมีความเสี่ยงนะเด็กคนเนาะถ้าว่าผู้ใดที่จะเข้ามาเทรดเนาะต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้และต้องศึกษาให้หนู้แทงเทียนให้เข้าใจเนาะจึงสามารถสร้างกําไรจากการเทรดได้เนาะคลิปนี้บุได้แนะนําบุได้ซักส่วนผ่ายเนาะมีหลายคนเนะาะทักมาเนาะแต่ว่าค่อยบอ่านบ่ตอบเนาะเพราะว่าค่อยซ่อนไปและวบ,บยักเถียนเนะ่ะค่อยจะบุโสนเนาะค่อยจะบุห้าค่อยจะห้ามคนที่ตั้งใจอยากเถียนเท่านั้นค่อยจึงสอนให้เนาะโอเคเนาะได้กาไรเนะาะจ้างงบซ้ำเหรียญเนานะตอนนี้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เหรียญก็ถือว่าได้กำไรมาหลายสมควรเนาะอันนี้แมนสเตมเมนต์การเทรดเมื่อกี้เนาะอ่าให้เบิรงเนาะสเตมเมนต์การเทรดเนาะถ้าว่าผู้ใดที่อยากเฮียนคอร์สส่วนตัวแมนสามร้อยเจ็ดสิบเหรียญเนาะสามารถทักมาได้เนาะสามารถมาเฮียนได้สอนให้หมดเลยเทคนิคทุกเทคนิคแมนสอนให้หมดเลยสามร้อยเจ็ดสิบเหรียญอันนี้เป็นคอร์สส่วนตัวเนาะถ้าว่าผู้ใดที่อยากเฮียนเนาะต้องเป็นคนที่ตั้งใจแท้ๆเนาะจริงสอนเนาะอันนี้แมนซ้ำยูดิที่เนาะคอร์ส หนึ่งร้อยหกสิบสี่ยูีทีเนาะเทวาได้กำไรมาหลายสควรัวเนาะเขาจะได้ยุดไว้ซัมน่เนาะสำหรับคลิปนี้บุด้แนะนำบุด้ซักสวนภายเนาะเป็นคลิปที่เฮาเทรดทดลองเบิงตามบทเรียนที่อาไรสนเนาะว่ามันจะเป็นไปตามบทเรียนนะบอกสุดท้ายมาก็เทว่ามีกำไรเนาะทุกคนเนาะได้กำไรเกินร้อยเกินเกินเป้าเนาะในกำไรเกินเป้าเขาจะได้ยุดไว้ซัมน่เนาะทุกคนเนาะจะบุด้ไปต่อเนาะยุดไว้ซัมน่ก่อนเนาะโอเคเนาะคลิปหน้าเราจะมาเทดใหม่เนาะบายบาย